ศีลนี่เป็นพื้นฐานของชีวิตของมนุษย์นะ นี่ถ้าคนทั้งโลกมีศีลกันเนี่ย ไอ้ไวรัสโควิดไม่เกิดหรอก ที่มันเกิดเนี่ยเพราะว่าคนไม่ค่อยมีศีลรู้ไหม ถ้ามันเกิดจาก ค้างคาว หรือว่าสัตว์ป่า ก็เพราะคนไปจับมันมากิน ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ไม่มีศีล เพราะฉะนั้นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการที่มนุษย์ไม่มีศีลภัยพิบัติต่างๆไฟไหม้น้ำท่วม คนเข้าไปหาของป่า แล้วมันก็ชอบไปจุดไฟ นะก็ไฟป่าเกิด แผ่นดินไหวเพราะอะไรเพราะคนมันขุดน้ำมันมาใช้ ใช่ไหมแล้วมันก็ทดลองระเบิด มันยิงระเบิดกันตุ้มตามตุ้มตามมันทดลองระเบิดไอ้ปรมาณูกันนะ มันก็ไปทำลายโลกอ่ะ เพราะฉะนั้นคนไม่มีศีลมีธรรมะโลกมันถึงวิบัตินะ เพราะฉะนั้นถ้าคนเรามีศีลเนี่ยมันก็จะทำให้แต่ละคนก็มีความสุขสังคมก็มีความสุข แต่มันเป็นไปไม่ได้เนื่องจากว่าแต่ละคนมีกิเลสนะ แล้วคนที่จะทำให้โลกพินาศคือคนที่มีอำนาจ คนจนๆไม่ค่อยทำให้คนอื่นเดือดร้อนเท่าไหร่ แต่คนที่รวยทั้งหลายคนที่มีอำนาจทั้งหลายมันจะทำให้คนอื่นเดือดร้อน เพราะฉะนั้นศีลเนี่ยเป็นอริยทรัพย์นะ เราควรจะต้องสมาทานเป็นปกติทุกวัน มันจะทำให้เรานึกขึ้นได้ว่าเรามีศีล เวลาที่เกิดภัยพิบัติก็ตามเกิดอะไรที่มันจวนตัว ซึ่งทรัพย์สินเงินทองช่วยเหลืออะไรไม่ได้ศีลช่วยได้ มันจะทำให้เรามีพลังใจ ทำให้เรามีความอุ่นใจ เราก็จะไม่หวั่นไหวเวลาที่เราจะจากโลกนี้ไป มีพ่อค้าคนหนึ่งก็ขึ้นเรือไป จะไปค้าขาย แล้วก็คนก็ขึ้นเรือกันไปเยอะแยะเลย หลายร้อยคนเลยล่ะ คราวนี้ก็แล่นเรือไปแล่นเรือไปวันที่เจ็ด ไม่มี ลม นะไม่มีลมเรือมันก็ค้างสมัยก่อนก็ใช้เรือใบ นะตอนหลังมันก็เกิดพายุเกิดอะไรมาเรือมันก็จะล่ม โอ้แต่ละคนก็กลัวตาย นะกลัวตายเรือมันก็เริ่มเอียงแล้วเริ่มล่มน้ำเริ่มเข้าแล้ว แต่บางคนก็มาอ้อนวอนนะขอให้พระเจ้าช่วยขอให้เทวดาช่วยขอให้คนนั้นช่วยคนนี้ช่วย มีพ่อค้าคนที่เขาสมาทานศีลก่อนขึ้นเรือ เขาไม่กลัว เขาก็นั่งเฉยๆคิดถึงศีลตัวเอง คนอื่นมาเห็นเอ้าทำไมไม่กลัวตายเนี่ย ท่านมีอะไรดีเหรอ บอกเราไม่มีอะไรหรอกเรามีแต่ศีลเท่านั้นเอง โอ้ศีลของท่านดียังไงศีลจะทำให้เราไม่ไปที่ไม่ดี นะถ้ามันจะตายเราก็ไปที่ดีดีโอ้โหแต่ละคนก็เลยขอให้ศีลผมบ้างเถอะให้ศีลผมบ้าง ก็เลยแบ่งออกเป็นเจ็ดพวก นะพวกละร้อยคน ก็ให้สมาทานศีลกัน นะให้สมาทานศีลแต่ละคนก็สมาทานจะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์จนกระทั่งถึงพวกที่เจ็ดไอ้พวกที่เจ็ดนี่น้ำถึงคอแล้วถึงสมาทาน นะตัวลงก็ตายหมดเลย เจ็ดร้อยคนแบ่งเป็นเจ็ดพวก ตายไปก็ไปเกิดในสวรรค์นะพอเกิดในสวรรค์ก็ ไอ้คนที่เป็นอุบาสกรักษาศีลที่ให้ศีลคนอื่นอ่ะ เป็นเทวดาหัวหน้าเลย ส่วนเทวดาอื่นๆเนี่ยเป็นบริวารลดหลั่นกันมานะก็คือว่าไอ้คนไหนตั้งใจสมาทานศีลก่อนคนนั้นก็มีสมบัติมากกว่า คนไหนที่มันสมาทานตามที่หลังก็มีสมบัติน้อยกว่าลดหลั่นกันไป ตอนหลังก็พากันมาเฝ้าพระเจ้านะ มาสรรเสริญ สรรเสริญบอกว่าเนี่ยการคบสัตบุรุษเนี่ยดีมากเลยนะ ทำให้เราปลอดภัยทำให้เรามีทรัพย์ทำให้เรามีทุกสิ่งอย่างที่เป็นของทิพย์อะไรต่างๆนะพระเจ้าก็สรรเสริญว่าการคบบัณฑิตอ่ะเป็นสิ่งที่ดีคบสัตบุรุษสัตบุรุษคือคนดี นะเพราะฉะนั้นให้เรามีความเชื่อมั่นนะยังไงเราก็ต้องแก่เราก็ต้องตาย แต่ว่าสิ่งอื่นน่ะมันไม่ได้เป็นที่พึ่งเราจริงๆเรามาอยู่โลกเนี้ยเพราะว่าสังคมมันบังคับนะ เราจะต้องเรียนหนังสือเราจะต้องทำงานเราจะต้องทำนู่นทำนี่ หาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ในที่สุดเราก็ทิ้งทุกอย่างไปหมดเลย เราแค่มาเล่นละครกันเท่านั้นเองทำไมเราอินมากขนาดนี้ ใช่ไหม เรื่องจริงไหม จริง นะเรามาสมมุติกันเล่นกันเท่านั้นเองทีก็เล่นแบบเล่นตลกตลกอะเนาะ ก็คือแบบอ้าวเธอที่ต่างนะเป็นผัวกันเป็นเมียกันนะยังไม่ทันเล่นจบเลยเปลี่ยนคู่แล้ว ใช่ไหมไปเป็นผัวเป็นเมียคนอื่นแล้ว นะแต่ถึงเป็นรักกันยังไงก็แล้วแต่พอถึงชาติใหม่แต่คนตายไปก็ ต้องไปเป็นลูกหลานคนใหม่อีกแล้ว มันเป็นอย่างนี้ทุกชาติเลยนะเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องรู้ความจริง แล้วก็พยายามเล่นบทของเราให้ดีที่สุด นะเป็นลูกต้องทำหน้าที่ยังไงกับพ่อแม่เป็นผัวเป็นเมียต้องทำหน้าที่ยังไงต่อกันเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องต้องทำหน้าที่ยังไงต่อกันโยมมนเคยฟังอย่างเรื่องหน้าที่เนี่ย
เคยแล้วครับหลวงตา
เรื่องอะไรอีกจำได้ไหม
จำไม่ได้แต่เคยฟังแล้วหลวงตา
สิงคาลกะสูตร
เคยฟังแล้วครับ
เคยฟังกี่ปีมาแล้ว
นานแล้วครับตอนบวช
สิบสี่ปี
สิบ
เดี๋ยววันนี้ต้องฟังอีกรอบหนึ่งทบทวน
ครับ ได้ครับ
นะ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องของหน้าที่ที่จะต้องทำต่อกันถ้าเกิดใครทำหน้าที่ได้ดีเนี่ยคนนั้นก็จะมีความสุขมาก แล้วมันก็เป็นศีลด้วยนะหน้าที่ต่อกันเนี่ยเป็นศีลนะเขาเรียกว่าเป็นจาริตศีลศีลจะมีสองแบบ วาริตศีลก็คืองดเว้น งดเว้นจากการทำชั่ว กับจาริตศีลคือต้องประพฤติ ประพฤติในคุณงามความดี การที่เราทำหน้าที่ต่อกันด้วยกุศลจิต อันนี้เป็นศีลเขาเรียกว่าจาริตศีลเป็นหน้าที่ที่ต้องทำ ถ้าไม่ทำก็ถือว่าผิดศีลด้วยนะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นวาริตศีลเนี่ยต้องอาศัยศรัทธา ถ้าเรามีศรัทธาพุทธเจ้าห้ามนะอย่าทำสิ่งนั้นนะอย่าทำสิ่งนี้นะมีโทษนะเรามีศรัทธาเราก็สามารถทำวาริตศีลได้สำเร็จนะ แต่ถ้าเป็นจาริตศีลนะพุทธเจ้าให้ประพฤติอย่างนั้นนะประพฤติอย่างนี้ถ้าเราขี้เกียจเรามีศรัทธาแต่เราขี้เกียจก็ทำไม่สำเร็จ ฉะนั้นจาริตศีลต้องอาศัยศรัทธาและวิริยะ ต้องมีความเพียรความขยันด้วย ถึงจะทำได้บริสุทธิ์ทำได้บริบูรณ์จาริตศีลนะจาริตศีลนี่จะละเอียดกว่าวาริตศีล วาริตศีลเป็นการงดเว้น แต่จาริตศีลเป็นการประพฤติ เพราะฉะนั้นของคฤหัสถ์ก็มีพระวินัยวินัยของคฤหัสถ์เนี่ยเขาเรียกว่า ขี้หิ นะ ขี้หิปฏิบัติ เป็นวินัยของคฤหัสถ์อยู่ในสิงคารกสูตรเนี่ย เป็นการไม่ทำกรรมกิเลสสี่อย่างนะเว้นฐานะอันเป็นบาปสี่อย่างแล้วก็ไม่ประพฤติความเสื่อม นะเป็นความเสื่อมแห่งโภคะหกอย่างหลีกเลี่ยงความเสื่อมโภคะหกอย่าง บาปอกุศลทั้งหลายสิบสี่อย่างเหล่านี้ต้องเว้นแล้วก็ต้องปกปิดทิศทำหน้าที่ต่อทิศหกทิศ นะหกทิศนะเดี๋ยวเราได้เรียนกันตอนบ่าย นะ นั้นให้เรามีศีลเป็นพื้นฐานสมาทานศีลทุกวันสมาทานเองสมาทานในใจก็ได้หรือว่าพูดวาจาออกมาคนเดียวหรือต่อหน้าพระพุทธรูปก็ได้ สมาทานทุกวันตอนเย็นก็มาตรวจดูว่าวันนี้เราล่วงศีลอะไรไหม ถ้าล่วงศีลเราก็ตั้งใจใหม่เราจะไม่ทำล่วงศีลอย่างนี้แล้ว ล่วงศีลให้เกิดในอบายนะ นะถ้าไม่ล่วงศีลอะไรเลยเราก็ดีใจโอ้วันนี้เราได้สะสมอริยทรัพย์มากขึ้นแล้วนะเราได้ประพฤติตามคำสอนแล้ว นะเนี่ยทำอย่างนี้ทุกวันเหมือนการทำการค้าต้องเช็คบัญชีรายได้รายจ่ายรายรับรายจ่ายต้องเช็คใช่ไหม เออศีลก็เหมือนกันนะเราก็ต้องเช็คนะ คราวนี้เนี่ยเรามาเกิดใน ประเทศไทยเนี่ยหรือว่าเกิดในเมืองลาวก็แล้วแต่แต่ก็ได้มาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยนะ เขาเรียกว่าอยู่ในประเทศอันสมควรมันจะมีธรรมะสี่อย่างนะ เขาเรียกว่าจักรสี่จักรแปลว่าล้อล้อที่หมุนไปสู่ความเจริญ เรียกว่าสัมปติจักร สัมปัตติแปลว่าถึงพร้อม สัมปัตติจักรหมายถึงล้อที่หมุนไปสู่ความเจริญสี่อย่าง ข้อที่หนึ่งปุเพกตปุญญาตา ทำบุญไว้แต่ปางก่อนข้อที่สอง ปฏิรูปเทสวาโสอยู่ในประเทศอันสมควร ข้อที่สาม สัปปุริสสังเสโว การได้คบได้เสพกับสัตบุรุษ ข้อที่สี่ก็คือ อัตตะสัมมาปณิธิ แปลว่า
ไม่ใช่
ตั้งตนไว้ชอบเรียกว่าเก่งเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นสี่อย่างเนี่ยนะถ้าเรามีสี่อย่างเนี่ยเราจะมีแต่ความเจริญ ทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมด้วย คนที่จะมีปุเพกตปุญญาตาได้เนี่ยจะต้องทำบุญประกอบด้วยปัญญามา ต้องถึงพระรัตนตรัยต้องรู้จักพระรัตนตรัยเชื่อกรรมและผลของกรรม นะถึงจะเรียกว่าเป็นปุเพกตปุญญาตานะเพราะว่าคนที่มีปุเพกตปุญญาตาทำบุญแต่การก่อนไว้ดีจะได้มาเกิดในประเทศอันสมควร ประเทศอันสมควรนี่หมายถึงประเทศที่มีพุทธบริษัท มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้เราได้ศึกษาได้ฟังธรรมะไง ถ้าเราได้เกิดในประเทศอันสมควรเนี่ยจะมีคนที่มีปัญญาเรียกว่าสัตบุรุษ เราก็จะได้เจอกับสัตบุรุษ สัตบุรุษก็จะต้องคอยแนะนำคอยชี้ชวนให้เราเป็นคนดีให้เราละบาปบำเพ็ญบุญ นั้นถ้าเราได้ไปคบไปเสพสัตบุรุษแล้วสัตบุรุษก็ต้องพูดธรรมะให้เราฟังแน่นอน ต้องสอนให้เราเป็นคนดีแน่นอน เมื่อสอนเราเป็นคนดีเรามีข้อมูลเยอะเราก็ได้ปฏิบัติตนให้ชอบเลย ทำไงถึงเรียกว่าปฏิบัติตนไม่ชอบ
มีกุศลเป็นที่พึ่ง
มีกุศลเป็นที่พึ่งทำไงบ้างกุศล
อ๋อ
อัตตะสัมมาปณิธิหมายถึงตั้งตัวตั้งตนไว้ชอบคือตั้งจิตไว้ชอบ ก็ต้องสำรวจตัวเอง สำรวจตัวเองว่าเรามีศีลหรือยัง ถ้าไม่มีศีลก็ทำให้มีศีล ถ้ามีศีลบ้างแล้วอ๋อนะแค่นี้ยังไม่พอต้องทำให้มันยิ่งยิ่งขึ้นอีก มีศรัทธาไหมถ้ายังไม่มีศรัทธาทำให้มีศรัทธามากขึ้น ถ้ามีศรัทธาบ้างแล้วก็พัฒนาให้มันเจริญก้าวหน้ามากขึ้น มีสุตตะหรือเปล่าทรงจำคำสอนพระเจ้าได้มากไหม ถ้ายังจำไม่ได้ก็พยายามจำ ถ้าจำบ้างแล้วก็จำให้มากขึ้นอีกอย่างนี้เรียกว่ามีสุตตะ มีจาคะหรือเปล่าสละความตระหนี่หรือเปล่าสละกิเลสบ้างไหมถ้ายังไม่สละก็พยายามสละเสีย ถ้าสละบ้างแล้วก็ทำให้มันมากขึ้นมากขึ้นอย่างนี้เรียกว่ามีจาคะ แล้วก็มีปัญญาไหม รู้ความจริงของชีวิตหรือเปล่า ถ้ายังไม่รู้เอ้าแล้วเราเกิดมาทำไมทำไงถึงจะรู้ก็ฟังธรรมะสิสนทนาธรรมะไต่ถาม นะถ้ามีปัญญาบ้างแล้วก็พัฒนาให้มากขึ้น นะเรียนรู้พัฒนาอบรมเจริญภาวนาให้มากขึ้น อย่างเงี้ยคอยสำรวจตัวอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่าตั้งตนไว้ชอบ นะทำศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาที่ไม่มีให้มีขึ้นพอมีแล้วก็ทำให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อย่างนี้เรียกว่าอัตตะสัมมาปณิธิถ้าเรายังไม่บรรลุในชาตินี้นะ การตั้งตนให้ชอบเนี่ยก็จะกลายเป็น ปุเพกตปุญญาตาต่อไปในชาติหน้าไง พอมีปุเพกตปุญญาตาก็ทำให้ไปเกิดในประเทศอันสมควร พอไปเกิดในประเทศอันสมควรก็ได้เจอใคร สัตบุรุษ พอเจอสัตบุรุษได้ฟังธรรมะเราก็ได้มาปฏิบัติตั้งตนให้ชอบอีกเห็นไหมมันจะหมุน เป็นวงล้อไง นะหมุนไปอย่างเงี้ยไปสู่ความเจริญจนกระทั่งเราสามารถบรรลุธรรมะได้ในที่สุด อยู่ทางโลกเราก็ฉลาดในการที่จะใช้ชีวิตเพราะเรามีปัญญา นะอยู่ทางธรรมเราก็อบรมศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาเนี่ยก็หมุนไปสู่ความเจริญเราไม่ไปสู่อบายภูมิ แต่ถ้าเราไม่มีจักษุเหล่านี้โอกาสไปอบายภูมิสูงมาก เพราะอะไร เพราะว่าเราไม่คบสัตบุรุษ พอไม่คบสัตบุรุษปุ๊บเราก็ไม่มีศรัทธาไม่มีศีลไม่มีสุตตะไม่มีจาคะปัญญาที่จะทำให้มาตั้งตนไว้ชอบเนื่องจากเราไม่ได้ฟังธรรมะเลย แล้วเราก็ไปคบกับปาปมิตรปาปมิตรมันก็จะไม่ชี้ชวนให้เรามีศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาหรอก มันก็จะชักชวนให้ผิดศีลชักชวนให้สนุกสนานเพลิดเพลินทำทุจริตบาปกรรมทั้งหลายเราก็เป็นอะไรอัตตมิจฉาปณิธิ ตั้งตนไว้ผิดพอตั้งตนไว้ผิดก็ไปเกิดในประเทศอันที่ไม่สมควรไปเกิดในอบายภูมิ นะไปเกิดในถิ่นโจรไปเกิดในที่ที่ไม่ดี นะพอเกิดมาแล้วเราก็ไปเจอกับอสัตบุรุษอีก นะอสัตบุรุษมันก็จะสอนให้เราทำชั่ว มันก็จะหมุนไปสู่ความเสื่อม ดังนั้นเราได้ มีฐานมาดีแล้วนะก็คือได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา ได้มาฟังธรรมะได้มาเริ่มที่จะรู้ความจริงบ้างว่า ชีวิตแท้ๆจริงๆของเราจริงๆอ่ะไม่มี ถ้าใครมีสติปัญญาก็จะเริ่มพิจารณาแหละเฮ้ยเราไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งได้จริงๆเลยนะเนี่ย แม้กระทั่งการที่เราพึ่งพระรัตนตรัยอ่ะ ถ้าเรายังไม่เป็นพระอริยบุคคลเราก็พึ่งไม่ได้ถาวร เมื่อไหร่มีสติเราก็พึ่งได้เมื่อไหร่ไม่มีสติเราก็พึ่งไม่ได้ เพราะฉะนั้น เวลาที่เราขาดสติมากๆเนี่ยเราไม่พึ่งพระรัตนตรัยเราก็จะไปทำบาป แล้วมันก็จะทำให้เกิดในอบายภูมิ ฉะนั้นคนที่มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งได้จริงๆคือต้องเป็นพระอริยบุคคล ถ้าเป็นพระอริยบุคคลน่ะจะไม่มีการขาดจากพระรัตนตรัยจะไม่ไปเกิดในอบายภูมิอีกแล้ว ฉะนั้นถ้าเรามีปัญญาจริงเราก็ต้องพึ่งให้ได้จริงๆ ก็คือต้องอบรมศีลสมาธิปัญญาจนท่านได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคล เราก็จะมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้วถ้าเป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ย ไม่เกินเจ็ดชาติ ก็จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ พระอริยบุคคลมีกี่ขั้นรู้เปล่าเอ็ม ไม่รู้เลย ฮะไปมัวทำอะไรอยู่ฮะไปมัวแต่ทำไฟฟ้าอยู่เนี่ย ในห้องน้ำนี่ไฟมันช็อตนะ
ห้องน้ำไหนครับ
เออห้องน้ำข้างบนน่ะเดี๋ยวไปดูให้หน่อย ฟันขึ้นเลยเมื่อเช้าเนี่ย
อ่าคุณดูได้ไง
อันมา
ติดไหมเขาเพิ่งทำไหมเนี่ย
นะ
อันมาอันมาไม่ค่อยเปิด ไม่ค่อยเปิดอ่ะเพราะเปิดแล้วมันจะดัง
เดี๋ยวให้เอ็ม
จิ๊บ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 
เอ็มคุณลองดูสิ
เมื่อเช้านี้ลองเปิดดูอกฟันขึ้นเลย นะมันจะมีข้างขวาข้างขวามีสองอัน เนาะ
เดี๋ยวดู
อันเนี้ยแสดงว่ามันไม่เที่ยงใช่ป่ะ เนี่ยเรามีแต่ความชำนาญเรื่องไฟฟ้าเราไม่ชำนาญเรื่องธรรมะเลยอะ ฮะแล้วไฟฟ้านี่มันช่วยเราไม่ให้ตกอบายได้เปล่า
ไม่ได้
ไม่ได้นะอริยบุคคลมีกี่พวก
เจ็ด
ฮะออย
เจ็ดครับ
กี่พวก อ่าพอกันแล้วเนี่ยค้าขายอย่างเดียวเป็นแม่ค้าอย่างเดียวเลย กี่พวกพระอริยบุคคล
ธนาคารธนาคาร
ฮะ โสดาบัน
ธนาคาร
อนาคามีนะขั้นที่สามแล้ว ขั้นที่สองอ่ะ
เออ ธนาคาร เดี๋ยวก่อนอยู่ในหัวนี่แหละมา
อยู่ที่หัว
งัดไม่ออกครับ
อยู่ที่หัวเนี่ยนะ มี สี่บุคคล
บุคคล
พระอริยบุคคลสี่พวก ขั้นที่หนึ่งพระโสดาบัน รู้แจ้งพระนิพพานครั้งแรก ทำให้กลับมาเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติ ต้องเป็นพระอรหันต์แน่นอนพระปรินิพพานไม่เกิดอีกขั้นที่สองพระสกทาคามี
ธนาคาร
กลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดในกามภูมิได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ไป ขั้นที่สามคือพระอนาคามี ไม่กลับมาเกิดในกามภูมิอีกแล้ว ตายแล้วก็จะต้องไปเกิดในพรหมโลกเลยเป็นพระอนาคามีขั้นที่สามนะ ขั้นที่สี่คือพระอรหันต์ ถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วตายแล้วจะไม่เกิดอีก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพระอริยบุคคลน่ะไม่เกิดในอบายภูมิแน่นอนและในที่สุดก็จะไม่เกิด แต่กว่าที่จะไม่เกิดอีกน่ะก็เวียนว่ายตายเกิดไปในภพภูมิที่ดี อีกหลายภพหลายชาติอีกนานมาก ภพภูมิที่เกิดอ่ะทั้งหมดนี้เท่าไหร่ภพภูมิที่เกิด เท่าไหร่
เจ็ด
จำไม่ได้แล้ว
เจ็ดป้า
สามสิบเอ็ด
สามเอ็ดหกภู
สามสิบเอ็ดภพภูมิ อบายภูมิขั้นต่ำผลของบาปสี่ นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานมนุษย์หนึ่งสวรรค์หก มนุษย์หนึ่งและสวรรค์หกเป็นเจ็ดนะเจ็ดเนี่ยเขาเรียกว่ากามสุคติภูมิ กามสุคติภูมิเจ็ดอบายภูมิสี่ รวมกันทั้งหมดเป็นสิบเอ็ดอันนี้เขาเรียกว่ากามภูมิสิบเอ็ด กามภูมิสิบเอ็ดแบ่งเป็นฝ่ายชั่ว ผลของกรรมชั่วสี่อบายภูมิสี่ แล้วก็กามสุคติภูมิเจ็ด
อีกหนึ่ง
สิบเอ็ดแล้วนะ คนที่ทำฌานคนที่ทำฌานไปเกิดในพรหมโลกสิบหกภูมิ พรหมโลกมีสิบหกชั้น ส่วนอรูปภพอรูปภพมีสี่ชั้น นะอันนี้คือขั้นสูงมากแล้วสำหรับคนที่เขาทำสมาธิได้ฌาน นั้นทั้งหมดเป็นสามสิบเอ็ดภูมิ ส่วนใหญ่คนชอบอยู่ภูมิไหนรู้ไหม
นรก
ส่วนใหญ่
นรก
อบาย
บาย
ส่วนใหญ่อบายมนุษย์เราแค่ เจ็ดพัน กว่าล้านแต่สัตว์เดรัจฉานนี่นับไม่ถ้วน สัตว์นรกเปรตอสุรกายนับไม่ถ้วน แต่พวกเป็นพรหมโลกพวกรูปพรหมไม่มีน้อย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยชาตินี้ได้มาเกิดเป็นมนุษย์แต่ว่าไม่ธรรมดานะ แล้วมาพบพุทธศาสนาแล้วในอดีตเราต้องทำบุญมาพอสมควร แต่ตอนนี้ขึ้นอยู่กับเราจะตั้งตนไว้ชอบหรือเปล่า ถ้าเราตั้งตนไว้ไม่ชอบ
หยุด
ไปต่ำหรือไปสูงดี ไม่ ต่ำหรือสูงดี ต่ำไปเหรอ ชวนดาวไปด้วยเหรอ ไปไหมดาว ไม่ไป ถ้าไม่ศึกษาธรรมะไม่ปฏิบัติธรรมะมีโอกาสไปต่ำ เป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน แต่ถ้าเกิดเราใฝ่ดีเราศึกษาปฏิบัติธรรมะ เราไม่ไปหรอกอบายภูมิเราต้องไปสวรรค์ดิ นะไปที่ที่ดีสิ นะถ้าเกิดเรามีปัญญาไปพรหมโลกเลย แต่ว่ายังไงมันก็ต้องมีการเวียนว่ายตายเกิดนะถ้าเรายังไม่เป็นพระอรหันต์นะ เพราะทางที่ดีก็คือศึกษาปฏิบัติเป็นพระอริยบุคคลดีกว่า ถ้าพระอริยบุคคลแล้วจะไม่ตกต่ำแล้ว ไม่ไปอบายภูมิแล้ว นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมานั่งคิดบ้างนะเพราะว่าปีๆผ่านไปเร็วมากเดี๋ยวเราก็จะต้องแก่ แล้วในที่สุดเราก็ต้องตายถ้าเราไม่เตรียมตัวไว้ดีอ่ะเผลอๆ ถ้าเกิดเราร่วงไปสู่อบายตอนนี้กว่าจะกลับมาเป็นมนุษย์นี่ยากแล้วนะ อบายภูมิเนี่ยเป็นเหมือนกับกรงขัง ห้องขังที่ขังลืม เพราะสัตว์อบายมันไม่มีโอกาสทำบุญเลย มันมีแต่หมกมุ่นอยู่ในนั้นน่ะในอบายภูมิอ่ะเห็นไหมสัตว์เดรัจฉานก็ฆ่ากันกัดกัน นะเบียดเบียนกันถูกมนุษย์ฆ่า มันไม่มีการทำบุญเลยนะ เทวดาก็ไม่ค่อยได้ทำบุญนะ ไม่มีการใส่บาตรไม่มีการให้ทานกันสนุกอย่างเดียว เทวดาเป็นที่ให้ผลของบุญ ก็มีแต่ความเพลิดเพลินเหมือนกับเวลาที่เราเข้าไปในห้างเข้าไปห้างนี่ เพลินไหม เพลิน นะถ้าไปสถานที่ที่ท่องเที่ยวที่สวยงามที่หรูหราโอ้โหเราโอกาสที่จะมีสติยาก เหมือนกันในสวรรค์ก็โอกาสมีสติก็น้อย นะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ศึกษาปฏิบัติธรรมะไม่มีธรรมะไปตั้งแต่ตอนเป็นมนุษย์นะไปถึงสวรรค์แล้วเราก็จะไม่มีสตินะ แต่ถ้าเราปฏิบัติธรรมะไปตั้งแต่ในโลกมนุษย์ไปเกิดในสวรรค์เราก็ยังสามารถปฏิบัติธรรมะต่อได้ นะแต่มันไม่ง่ายนะ มันก็ให้เราอย่าประมาทในความเป็นมนุษย์เราได้ต้นทุนมาดี แต่ถ้าเราประมาทเราก็อาจจะต้องตกต่ำนะอาจจะต้องไปอบายภูมิก็น่าเสียดายนะเรามาพบพุทธศาสนาเราควรจะต้องพัฒนาให้ก้าวหน้ามากขึ้นมากขึ้น